สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วงเช้าวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้วันที่ 21 กันยายน 2567 นะครับยังคงต้องเฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับในหลายพื้นที่ถ้าดูจากตรงนี้ในส่วนของพายุดิเปรสชันที่เคลื่อนตัวผ่านประเทศไทยเมื่อวานนี้นะครับตอนนี้สลายตัวเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับปกคลุมในโซนทางด้าน ภาคเหนือนะครับตอนนี้ศูนย์กลางอยู่แถวนี้นะครับแถว จังหวัดเลยนะครับจังหวัดเลยจังหวัดพิษณุโลกนะครับแล้วก็ เคลื่อนตัวมาแถวอุตรดิตถ์แล้วก็ลำพูนลำปางแพร่นี่นะครับ ก็ลักษณะเช่นนี้ก็จะส่งผลทำให้ วันนี้เตรียมรับฝนตกหนักในหลายพื้นที่โดยเฉพาะโซนทางด้านภาคเหนือนะครับในขณะเดียวกันมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุม ทะเลอันดามันอ่าวไทยแล้วก็ประเทศไทยนะครับมีกำลังแรงส่งผลทำให้วันนี้ฝนตกหนักหลายพื้นที่นะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ยังมีร่องมรสุมพาดผ่านในส่วนของประเทศไทยนะครับซึ่งตัวร่องมรสุมนี่เองที่จะเป็นตัวที่ส่งผลให้เกิดฝนตกหนักและก็แช่นานในรอบที่ผ่านมานะครับมากกว่าพายุด้วยซ้ำนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลนะครับในช่วงเช้าวันนี้จนกระทั่งถึงค่ำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ลักษณะพายุนะครับที่อ่อนกำลังลงนะครับ ที่อ่อนกำลังลงเป็นในส่วนของ พายุ อ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับในช่วงเช้าวันนี้ ก็ อยู่นี่นะครับ ศูนย์กลางอยู่แถวโซน จังหวัด เลยจังหวัดพิษณุโลกจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับโซนนี้นะครับซึ่งทำให้เกิดฝนตกหนักในช่วงเช้าวันนี้ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็มีในส่วนของ ร่องมรสุมนะครับที่พาดผ่านในส่วนของประเทศไทยนะครับทำให้มีฝนตกหนักเดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลกันนะครับในช่วงเช้า ตั้งแต่เช้าวันนี้นะครับช่วงประมาณ 6 นาฬิกาทางด้านภาคเหนือนะครับซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่ลดกำลังลงจากพายุดีเปรสชันนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดน่านจังหวัดแพร่ อุตรดิตถ์นะครับพิษณุโลกจังหวัดเลยนะครับหนองบัวลำพูอุดรธานี แล้วก็ลำพูนลำปางนะครับเชียงใหม่พะเยาเชียงรายแล้วก็จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ในขณะเดียวกันมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรงส่งผลทำให้ ภาคตะวันออกนะครับระยองจันทบุรีแล้วก็ตราดมีฝนตกหนักนะครับเช่นเดียวกับเพชรบุรีแล้วก็ประจวบคีรีขันธ์ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลสงขลานะครับ ก็เป็นวันที่2นะครับที่ในส่วนของพายุเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยแล้วก็สลายตัวไป พอช่วง 8 นาฬิกานะครับตามการคาดการณ์โมเดลของศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับ ศูนย์กลางของพายุอยู่ตรงนี้นะครับพายุที่ลดกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับ อยู่ที่แถวสวรรคโลกนะครับอุตรดิตถ์นะครับรอยต่อระหว่างอุตรดิตถ์สุโขทัยและก็พิษณุโลกนะครับ ส่งผลทำให้โซนนี้มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับไม่ว่าจะเป็นพิษณุโลกจังหวัดเลยหนองบัวลำพูนะครับอุตรดิตถ์ แพร่ลำพูนลำปางนะครับน่านพะเยา แล้วก็เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอนนะครับรวมทั้งจังหวัดตากบางส่วนนะครับ มีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ นี่คือในส่วนของอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่ลดกำลังลงจากพายุซูริกนะครับส่วนตะวันออกนะครับระยองจันทบุรีตราดยังมีฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับชุมพร ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลสงขลานะครับ ก็มีฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับวันนี้ภาคใต้ก็ เฝ้าระวังน้ำท่วมนะครับแล้วก็ภาคเหนือเช่นเดียวกันนะครับอิทธิพลในส่วนของ พายุซูริกนะครับที่อ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันทางด้านภาคเหนือน้ำเพิ่งจะเริ่มลดนะครับจากอิทธิพลของพายุลูกก่อนหน้านู้นนะครับยางินะครับ แล้วก็พอมาดูช่วง 10 นาฬิกานะครับสายมานิดนึงใกล้เที่ยงนะครับ 10 นาฬิกาโซนที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ ก็คือฝั่งนี้นะครับฝั่งทางด้าน จังหวัดนี้นะครับจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับศูนย์กลางอยู่ที่อุตรดิตถ์ตอนนี้นะครับอุตรดิตถ์ แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่นะครับแล้วก็ลำพูนลำปางแพร่น่านอุตรดิตถ์นะครับพิษณุโลกแล้วก็เพชรบูรณ์นะครับที่ต้องเฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ แล้วก็ทางด้านระยองจันทบุรีและตราดก็มีฝนต่อเนื่องนะครับเช่นเดียวกับเพชรบุรีนะครับประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองพังงากระบี่ภูเก็ตตรังนะครับ ฝั่งที่อยู่ในส่วนของ ฝั่งตะวันตกนะครับฝั่งทะเลอันดามันนะพอมาถึงช่วงเที่ยงนะครับ 12 นาฬิกานะครับ ในส่วนของพายุซูริกที่ลดกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำก็เคลื่อนตัว มาด้านนี้นะครับสุโขทัย พิษณุโลกอุตรดิตถ์นะครับลำพูนลำปางเชียงใหม่พะเยานะครับน่าน แล้วก็จังหวัดตากนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับจังหวัดตากสุโขทัยกำแพงเพชร กาญจนบุรีนะครับอุทัยธานี แล้วก็สุพรรณบุรีนะครับ ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร สมุทรปราการ กรุงเทพ นนทบุรี ปทุมธานีนะครับ ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี สระแก้ว ระยอง จันทบุรี ตราดนะครับ ทางด้านตะวันออก แล้วก็นครราชสีมา บุรีรัมย์นะครับ ส่วนอีสานด้านบนก็ขอนแก่น จังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี แล้วก็ ฝั่งนี้จะเป็นพิษณุโลกนะครับ เพชรบูรณ์นะครับ มีโอกาสเกิดฝนตกหนัก ส่วนภาคใต้นะครับ ตั้งแต่ชุมพร ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนองนะครับ พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สงขลา ยะลา นราธิวาส สุราษฎร์ธานีนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักได้ต่อเนื่องนะครับ เฝ้าระวังในส่วนของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับ พอช่วงบ่ายนะครับจะเห็นนะครับ เริ่มในส่วนของซูริก เคลื่อนตัวมาด้านนี้นะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดเชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์นะครับ จังหวัดตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลกนะครับ เพชรบูรณ์ จังหวัด อุทัยธานีนะครับ นครสวรรค์ กาญจนบุรี สุพรรณบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง ราชบุรีนะครับ นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร พระนครศรีอยุธยา ปทุมธานี นนทบุรี กรุงเทพ สมุทรปราการนะครับ ปราจีนบุรี ลพบุรี สระบุรี สระแก้ว ระยอง ชลบุรี จันทบุรี ตราดนะครับ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ขอนแก่นนะครับ พิษณุโลก จังหวัดเลยนะครับ นี่คือด้านบนมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับ ในขณะเดียวกันระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล สงขลา ยะลา นราธิวาส ปัตตานีนะครับ ก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะภาคใต้นะครับ วันนี้ฝนเยอะนะครับ เกือบทั่วประเทศนะครับ พอมาดูช่วง 16 นาฬิกานะครับ ทางด้านภาคเหนือยังต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องนะครับ แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์นะครับ แล้วก็จังหวัดตาก สุโขทัย พิษณุโลก กำแพงเพชรนะครับ พิจิตร อุทัยธานี เพชรบูรณ์นะครับ นครสวรรค์ ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง สระบุรี กาญจนบุรี พระนครศรีอยุธยานะครับ ปทุมธานี นนทบุรี กรุงเทพ ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราดนะครับ แล้วก็สระแก้ว นครราชสีมานะครับ ชัยภูมิ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานีนะครับ ส่วนด้านบนก็จะเป็นขอนแก่นอุดรธานีนครพนม หนองบัวลำพูนะครับจังหวัดเลยมีโอกาสเกิดฝนตกหนักนะครับ ภาคใต้ ประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลสงขลา ยะลานราธิวาสนะครับนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีนะครับ ครอบคลุมในส่วนของภาคใต้ทั้งหมดนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ แล้วก็พอช่วง 18 นาฬิกานะครับตอนนี้หย่อมความกดอากาศต่ำยังคงหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่สลายตัวมาจากพายุ ซูริกนะครับยังคงปกคลุมในโซนทางด้านภาคเหนือนะครับ ตรงนี้จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางตรงนี้นะครับพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์ จังหวัดตากนะครับกำแพงเพชร สุโขทัยพิจิตรนะครับ พิษณุโลก เพชรบูรณ์นะครับลพบุรีสระบุรี ฝั่งนี้จะเป็นชัยภูมินะครับขอนแก่นชัยภูมิขอนแก่นหนองบัวลำพู เลยนะครับ สกลนครนครพนมอำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับนครราชสีมาร้อยเอ็ดยโสธรมหาสารคามนะครับกาฬสินธุ์ ทางด้านฝั่งนี้ก็จะเป็นลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยานะครับนครนายกปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรานะครับสระแก้วระยองจันทบุรีตราดนะครับมีโอกาสเกิดฝนตกหนักนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังนะครับ แล้วก็ปัตตานียะลานราธิวาสมีโอกาสเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องเฝ้าระวังในส่วนของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับถ้าดูในส่วนของ โมเดลตรงนี้นะครับก็เป็นภาพรวมวันนี้ 12 ชั่วโมงข้างหน้าเตรียมรับมือในส่วนของฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับอิทธิพลของพายุซูริกที่ลดกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับในขณะเดียวกันก็มีร่องมรสุมพาดผ่านในส่วนของประเทศไทยนะครับประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมมีกำลังแรงขึ้นทำให้วันนี้ฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่นะครับ ขอบคุณข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ